สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกเจ็ด โดยมีระเบียบวาระที่สำคัญคือการแต่งตั้งประธานคนใหม่แทนคนเก่าที่หมดวาระ ที่ห้องประชุมมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายสมชายเอี่ยมแสนอุดมรักษาการประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกแปด โดยมีนางกุลภัสสร เกษมสิริวงศ์รองประธานเลขาธิการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนายไพวงศ์ชำนินาวากุลรองประธานและเหรัญญิกมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการพร้อมด้วยนายบุญเอี่ยมเตชะสำราญประธานกิตติมศักดิ์ถาวรมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนายธนกิจปิยศิรินันท์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการคณะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเข้าร่วมประชุมจำนวน เก้าสิบหก คนเข้าสู่ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบเรื่องที่สองรับรองรายงานการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ สองทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเรื่องที่สามเรื่องเพื่อพิจารณาการจัดงานประจำปีเทศกาลตรุษจีนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้า นาทีพิธีไหว้สักการะองค์ปู่ใต้ฮ่องกงเพื่อความเป็นสิริมงคลและเรื่องที่สำคัญการเลือกประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการและแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารมูลนิธิขึ้นมาใหม่แทนชุดเดิมที่หมดวาระตามข้อบังคับของมูลนิธิซึ่งในที่ประชุมได้เสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานมูลนิธิเพียงหนึ่งชื่อได้แก่นายไพวงศ์ชำนินาวากุลรองประธานและเหรัญญิกมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการโดยประธานในการประชุมให้คณะกรรมการที่เห็นชอบยกมือรับรองสรุปทั้ง เก้าสิบหก ท่านยกมือรับรองเป็นเอกฉันท์ทั้งหมด เก้าสิบหก เสียงให้นายไพวงศ์ชำนินาวากุลดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการคนที่แปดสมัยที่ยี่สิบห้าคนต่อไป
กรุงเทพมหานครที่เป็นลูกศิษย์และลูกศิษย์ขององค์หลวงปู่มาร่วมกราบไหว้ขอพรหลวง
เพิ่มเติม แล้วก็จะมีเอกสารฉบับก็จะมีเป็นฉบับที่เตรียมแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาตัวที่เป็นตารางของคณะกรรมการ เพื่อการที่คณะกรรมการเดินหน้า วางระเบียบหรือข้อ
เพราะฉะนั้นการบันทึกรายงานประชุมเขาจะถูกบันทึกออกมาเลยว่าเรื่องนี้ได้ผ่านที่ประชุมแล้ว
ขอลาออกผมว่ายังยังไม่ต้องนะครับผมยังไม่อนุญาตนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะพอดีผมต้องรีบไปเพราะว่าเขาจะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณประธานกิตติมศักดิ์ ถาวร แล้วก็ประธานรักษาการ และคณะกรรมการของมูลนิธิทุกท่าน ที่ ไว้วางใจผมเลือกผมเป็นประธานสมัยรุ่นที่ ยี่สิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ตรงนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ไว้วางใจ ผมจะทำหน้าที่ ประธานให้ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับ และขอเชิญชวน วันที่ ยี่สิบเก้า วันชิวอีกนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยวันตรุษจีน ก็คือซาจับของจีน ยี่สิบเก้า คือชิวอีกขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านนะครับเรามีจัดไหว้ วันชิวอีกวันเป็นวันมงคลยิ่งใหญ่ของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ แล้วปีนี้จะได้เฮงๆไปด้วยกันนะครับมาเช่า เต็งลังก็คือโคมนะครับคู่ละหกร้อยบาทนะครับเพื่อเป็นแสงสว่างส่องนำชีวิตให้เราไปสู่จุดที่ สว่างแล้วก็สำเร็จนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน